นางเอกดังฟุ้งรักพระเอกรุ่นน้องประกาศชัดยังไม่พร้อมแต่ง คบหาดูใจกันมา 3 ปีแล้วสำหรับคู่รักแห่งช่องวัน 31 เจษ เจษฎ์พิพัฒ ติลพรพัฒน์กับวิว วรรณรทยังยืนยันว่ารักหวานชื่นมื่นกันดีแม้จะไร้รูปคู่ออกสื่อ มีบ้างที่แสดงความรักความห่วงผ่าน IG โดยเฉพาะเมื่อสาววิวมาพร้อมภาพแซ่บๆ ล่าสุดสาววิวได้ให้สัมภาษณ์พร้อมอัปเดตเรื่องความรักให้ฟังกันว่า เมื่อวันเกิดอายุครบ 33 ปี 10 เมษายนที่ผ่านมา หนุ่มเจษก็ให้แหวนเป็นของขวัญ เป็นแหวนที่สั่งซื้อเองไม่ได้มีอะไร ไม่ใช่แหวนแทนใจหรือจะสื่อถึงข่าวดีอะไร ถ้าเรื่องนั้นให้ฝ่ายชายเป็นคนเซอร์ไพรส์เอง ตอนนี้ยังไม่ถึงจุดนั้น แต่ก็มีมองภาพในอนาคต เพราะเราก็ไม่ได้คบกันเล่นๆ เราจริงจัง น่าจะยังไม่ใกล้เร็วๆนี้แน่นอน ตอนนี้ก็อยู่ดูแลกันไป ส่วนตัวยังอยากให้พร้อมมากกว่านี้ ยังอยากทำงานเก็บเงินเลี้ยงครอบครัวก่อน เพราะการแต่งงานไม่ใช่ว่าชีวิตจบ happy ending เรื่องนี้ต้องคิดยาวๆ